สวัสดีค่ะ ดร.อุดมธิปก
สวัสดีครับคุณปุ้มครับ
ค่ะวันนี้เรามาในบรรยากาศสบายๆวันอาทิตย์ตอนเย็นเนาะหลายๆคนเขาพักกัน เราก็พักค่ะ พักหาความรู้ที่มันเรียกว่าไล่เข้ามาเต็มทีแล้วนั่นคือเรื่องอะไรนะแหมฉากชัดเจนเลย PDPA กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ทุกองค์กรต้องทำตาม อันนี้เป็นสโลแกนของใครอะดร.อุดม
จริงต้องบอกว่าเป็นสโลแกนของเราเอง คือเราพยายามจะสื่อให้ทุกคนรู้ว่าไอ้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่วันนี้ชวนคุณปุ้มคุย
อ๋อเหรอ
มันเป็นเรื่องที่กระทบกับองค์กรทุกองค์กร แล้วก็จริงๆมันกระทบกับคนทุกคนด้วยสหภาพยุโรปเนี่ยออกกฎ
อือหือ อันนั้นเขาก้าวหน้ามากเลยนะเรื่องของดิจิทัล
ใช่ใช่ ใช่แล้วเขาออกกฎหมายฉบับหนึ่ง นะครับเรียกย่อๆว่า GDPR กฎหมาย GDPR เนี่ย
เขาลุกขึ้นมาทำก่อนถ้าจำไม่ผิด2 ปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ มันมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี2018 นะครับ คือ 3 ปีนะฮะมาแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีแนวปฏิบัตินะครับออกมาตั้งแต่ปี
อืม ค่ะ
2012 นะฮะคือมีแนวปฏิบัติก่อนหน้านั้นอีก
อ๋อ
นะครับแล้วมาบังคับจริงๆจังๆปี
อืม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 
2018
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล เขาให้ความสำคัญกับข้อมูลส่วนบุคคลว่าถ้าใครก็ตามเนี่ยเอาง่ายๆคือถ้าใครเนี่ย
อ๋อ
เอาข้อมูลส่วนบุคคลของประชากร ยุโรป ที่อยู่ใน EU เนี่ยไปใช้ โดยไม่ได้ขอความยินยอม
อือฮึ
โดยไม่ได้ขอความยินยอมนะ
ค่ะ
แล้วเอาไปใช้แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับ เกิดการรั่วไหลนะครับ ถูกละเมิด
ละเมิดอะอันตรายเนาะเออ
กฎหมาย ฉบับนี้ให้มีโทษปรับ
ค่ะ
องค์กรที่ไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปด้วย ถือว่าถ้าคุณเป็นประเทศถ้าคุณเป็นองค์กรอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกนี้ ถ้าคุณละเมิดสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลของประชากรยุโรป ประชากร EU ดีกว่าเราอย่าใช้คำว่ายุโรปเราใช้ EU ประชากร EU เนี่ย คุณมีสิทธิ์โดนปรับ นะจากสหภาพยุโรป
โทษนะคุณอุดมถ้าเราใช้คำว่า ประชากรของที่อยู่ในสหภาพประเทศของสหภาพยุโรปคำนี้คือใช่ถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ถูก
ECB อ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าใช้คำว่ายุโรปมันกว้างไป เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยอยู่ใน
นะมันมียุโรปตะวันตกตะวันออกอ๋อมันรัสเซียด้วยนะ
ไม่หลายประเทศอยู่ใน หลายประเทศไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรปไงโน้นเนาะ
เออ นะอ่าอ่า
ก็ มันก็เลยจริงๆมันก็เลยทำให้หลายๆประเทศเนี่ยมันต้องเร่งกฎหมายฉบับนี้ เพราะต้องทำธุรกิจร่วมกันกับสหภาพยุโรป นะ อย่างยก
อ๋อพอเราเป็นคู่ค้ากับสหภาพยุโรปกฎหมายเขามีอะไรเราก็ต้องทำตัวให้สอดคล้องถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อ2-3 ปีที่แล้วเนี่ยมันมีกรณีที่พูดวันนี้แหละเพราะว่าโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเข้ามามีข้อมูลแล้วเราก็บอกว่า Data is a new oil
ครับ
ประโยคพวกนี้เป็นที่มาของกฎหมายพวกนี้ด้วยไหม
ถูกใช่ใช่เป็นที่มาด้วย เพราะมันก็จะทำให้ ก็อย่าง Google โดนปรับ Facebook โดนปรับ โดนสหภาพยุโรปปรับเนี่ย ก็โดนปรับจากกฎหมายฉบับนี้GDPR นะครับทีนี้
อืมฮึ
โอเค อันนั้นคือแรงกดดันของสหภาพยุโรปเพราะว่าเราทำธุรกิจกับสหภาพยุโรปถูกไหม
ค่ะ
เพราะนั้นพอเราทำธุรกิจกับสหภาพยุโรปเราไม่มีกฎหมายประเภทเดียวกันเขาบอกว่าเขาจะไม่ทำธุรกิจกับเรา
เนาะเออ
แปลว่าอะไรพอเขาไม่ทำธุรกิจกับเราแปลว่าเขาจะไม่ส่งข้อมูลส่วนบุคคลของประชากร EU เนี่ยมาให้เรา
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าโควิดไม่ระบาดเนี่ย นักท่องเที่ยวยุโรปเดินทางมาไทยเนี่ย ถ้าเราไม่มีข้อมูล ส่วนบุคคลของนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยเราจะทำธุรกิจกับเขาได้ไหมไม่ได้ ถูกไหม
ค่ะ
คนสหภาพยุโรปจะมาซื้อขายหุ้นในเมืองไทยได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมเพราะข้อมูลมันจะส่งกันอย่างเดียวมันไม่ใช่เรื่องท่องเที่ยวอย่างเดียวนะ
โอ้โหมัน
ข้อมูลที่มันไหลผ่านเรื่องของการซื้อขายสินค้าหรือบริการเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ทีนี้ ไทยไม่ได้เป็นประเทศเดียวที่ต้องทำตาม ต้องปรับปรุงกฎหมายนะครับเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในอาเซียนเอาเฉพาะในอาเซียนเนี่ยนะครับสิงคโปร์มีกฎหมายฉบับนี้แล้วมาเลเซียมีแล้ว
ค่ะ
อินโดนีเซียมีแล้วฟิลิปปินส์มีแล้วและไทยก็มีแล้วด้วย นะฮะไทยก็มีแล้วเพียงแต่ว่าเราถูกเลื่อนเพราะว่าโควิด แล้วทุกประเทศก็เลื่อนหมดนะเพียงแต่ว่าบางประเทศออกมาเร็ว ก็มีผลบังคับใช้เลยนะครับอย่างสิงคโปร์เนี่ยออกมานานแล้วก็มีผลบังคับใช้เลย
ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้น มันมีความจำเป็นที่เมืองไทยต้องมีกฎหมายฉบับนี้
อือฮึ
นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ถ้าอ่านดีๆแล้วเนี่ยมันคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ของคนที่อยู่ในราชอาณาจักรไทย แปลว่าอะไรแปลว่า อย่าง Facebook เองอย่าง LINE อย่าง Google หรือแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะ จะเป็นLazada Shopee หรืออะไรก็แล้วแต่ มันมีการเอาข้อมูลส่วนบุคคลของคนที่อาศัยอยู่เมืองไทยไปใช้ประโยชน์
ค่ะ
กฎหมายฉบับนี้ก็บอกว่าถ้าคุณจะเอาข้อมูลออกไปต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องได้มาตรฐานในการรักษาความปลอดภัยข้อมูล
อือฮึ
คุณต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ แล้วคุณต้องมีตัวแทนอยู่ในเมืองไทย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้
อ๋อเหรอ
มองในมุมแมคโครมันดูดีเลยใช่ไหม เรามีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเราก็จะทำให้เรา
อ๋อ ฮะ
ทำการค้ากับยุโรปได้ แล้วเราก็ทำการค้ากับเพื่อนบ้านเราได้ด้วย
ค่ะ
เพราะถ้า
ค่ะ
เพื่อนบ้านเราบอกว่าเพื่อนบ้านเราก็ถ้าเราไม่มีกฎหมายฉบับนี้เพื่อนบ้านเราก็ไม่กล้าทำธุรกิจกับเรา ใช่ไหม ญี่ปุ่นก็มีแล้วเกาหลีใต้มีแม้แต่จีนยังมีกฎหมายฉบับ
อืมคุณอุดมพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยเนาะมันเหมือนเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเขามีกฎระเบียบอะไรของแต่ละประเทศถ้ามาตรฐานเราไม่เสมอกันถ้าเป็นคนเข้าวัดเข้าวาเขาบอกศีลไม่เสมอกันคุยกันต่อไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ศีลไม่เสมอกันมันคบกันไม่ได้ใช่ไหม มันดีลกันต่อไม่ได้
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ ซีเรียสนะในแง่ของเราเราก็มองว่ากฎหมายฉบับนี้มันเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พอมันเป็นกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย
ค่ะ
แบบว่าข้อมูลส่วนบุคคลมันกลายเป็นเรื่องที่สำคัญที่ ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ แล้วกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันก็เปิดให้ประชาชนใช้สิทธิ์ของตัวเองได้หลายอย่างคุณปุ้ม
ค่ะค่ะ
ผม ยกตัวอย่างเช่น สิทธิ์ในการเป็นเจ้าของข้อมูล ข้อมูลของเรายัง
มันเป็นทรัพย์สินอะปัจจุบันมันเป็นทรัพย์สินแล้วอะ
มันเป็นของเรา ผมมีเบอร์โทร ผมมีเบอร์โทรมีชื่อสกุลเบอร์โทรอีเมลของคุณปุ้มผมไม่ได้เป็นเจ้าของ ผมมีนะแต่ผมไม่ได้เป็นเจ้าของคุณปุ้มยังเป็นเจ้าของอยู่อันนี้ยกตัวอย่างแบบเห็นเป็นรูปธรรมเพียงแต่ว่าคุณปุ้มให้ผมไว้ใช้
ค่ะ
ในเรื่องที่คุณปุ้มอนุญาต
เราประสานงานกันบางเรื่องเราก็ต้องมีข้อมูลกันเพื่อให้เกิดความคล่องตัว
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายนี้เนี่ย มันบอกชัดเจนเลยว่าข้อมูลของเรายังเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของเนี่ยยังเป็นของเขาอยู่
ค่ะ
นะซึ่งมัน ถ้าเราพูดว่า data is a new oil เนี่ยบอกว่า
อ่า
ข้อมูลเนี่ย
คิดมาก
เป็น น้ำมันดิบ เป็นทรัพย์สิน เรามักจะมองว่ามันเป็นทรัพย์สินของคนเก็บ ถูกไหมบุ้ม
ที่ผ่านมาเนี่ยคนส่วนใหญ่อะไม่เข้าใจเราจะพูดว่าอีคอมเมิร์ซหรือเวลาเราใช้อะไรทางออนไลน์ก็ตามเนี่ยเราถูกเก็บข้อมูลไปแล้วแล้วเขาก็ไปใช้ประโยชน์ต่อยอดเป็น
อืม
ecosystem ไปสร้างธุรกิจเป็นวงจร แต่ในมุมกลับกันวันนี้เหมือนคุณอุดมอาจจะบอกพวกเราว่าจะบอกปุ้มกับคนที่มีโอกาสฟังว่าจริงๆสิทธิส่วนบุคคลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย เราต้องเข้าใจในมิติให้ครบขึ้นประมาณนี้ไหม
ใช่ใช่คือพอเรามองว่ามันเป็นของเราในกฎหมายฉบับนี้มันบอกว่ามันยังเป็นของเจ้าของข้อมูลอยู่นะ แล้ว
การเคลื่อนไหวของตัวเรา ไม่ว่าใครจะไปเก็บให้เราหรือว่าเราจะไปใช้บริการที่ไหนก็ตาม
ครับ ครับ
วันเนี้ย คุณโดมกำลังชี้ให้พวกเราเห็นว่า อย่าไปละเลยนะ เพราะสุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์อะคือเราถ้าเรารู้จักกฎหมายที่เราคุยกันหัวข้อโตๆนี้ใช่ไหม
ถูก จะ PDPA เลย ลงมาในเชิงปฏิบัติ กับองค์กร
แสดงว่าข้อมูลในแต่ละที่ที่มันยึดโยงกันกฎหมายฉบับนี้ก็จะทำหน้าที่เข้ามาสอดส่องทำให้การทำงานที่มีข้อมูลที่เชื่อมโยงในแต่ละจุดของคนคนหนึ่งเนี่ย ไม่ง่ายใช่ไหมคะ
ไม่ง่ายไม่ง่ายแล้วคือบางธุรกิจเนี่ย ได้รับผลกระทบน้อย เช่นธุรกิจ
ค่ะ
ซื้อมาขายไปแล้วขายของแบบ B2B อย่างเงี้ยธุรกิจประเภทเนี้ยได้รับผลกระทบน้อยจากกฎหมายฉบับ
อ๋อปาร์ตี้น้อยอ่ะ
เพราะว่าซื้อมาขายไปพนักงานก็จะน้อยถูกไหม ก็ไม่มีอยู่ภาคผลิตใช่ไหมแล้วถ้าเป็นขายส่งแบบ
ค่ะ
B2B เช่นขายโต๊ะขายเก้าอี้ขายน็อตอย่างเงี้ยขายน็อตเอาดีขายน็อตขายเศษเหล็กหรือขาย ใบมีดพวกเนี้ย
ค่ะ
ลูกค้าเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
ลูกค้าก็คู่ค้าก็มีข้อมูลบุคคลน้อยลูกค้าก็มีข้อมูลบุคคลน้อยเพราะส่วนใหญ่มีข้อมูลแค่กรรมการน่ะ ถูกไหมคุณปุ้ม
ค่ะ อืม
พนักงานก็น้อยจะกระทบจากกฎหมายฉบับนี้น้อยมากแต่ถ้าเป็นธุรกิจ
อ๋อ
ที่ ผลิตสินค้าพนักงานจะเยอะจะขายส่งขายปลีกไม่รู้ล่ะแต่พนักงานจะเยอะแต่ถ้าเป็นธุรกิจขายปลีกโอ้นี่ข้อมูลบุคคล คนเยอะเยอะใหญ่เนี่ย แต่ถ้าเป็นธุรกิจบริการโอ้โหนี่ ยิ่งเยอะสุด ใช่ไหมเพราะธุรกิจบริการเนี่ยมักอย่างโรงเรียนโรงแรม ท่องเที่ยวโรงพยาบาลนี่คือธุรกิจบริการ ธุรกิจที่มีการเก็บข้อมูล พวกทำ CRM
อืมอันนี้สำคัญเลยนะ
พวกนี้นี่ก็เป็นปัญหาเยอะมากตามกฎหมายฉบับนี้
เรื่องพวกเนี้ยเราก็ยังต้องอยู่กับมัน แล้วออนไลน์มันเข้ามาปะทะรอบตัวหมดเลย
อืม
PDPA นี่จะเป็นชื่อที่ทุกคนต้องรู้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในมุมของลูกค้า อะไรนะผู้บริโภค หรือแม้กระทั่งคนทำงานเจ้าของธุรกิจ ภาครัฐภาคเอกชนมีมิติที่ต้องเรียนรู้หมดเลยใช่ไหม
ทีนี้ประเด็นคือ ในแง่ขององค์กรเนี่ย เวลาจะเตรียมรับมือกับเรื่องพวกนี้
อืม
อย่างแรกเลยที่องค์กรเนี่ยจำเป็นจะต้องมีนะครับอันแรกเลยนะ ในกฎหมายเนี่ยมันบอกว่า มันต้องมีแนวปฏิบัติการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
อันนี้สำคัญเนาะโอ้
คือมันต้องบอกเลยว่า ในธุรกิจเราอ่ะ เราจะปฏิบัติต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแบบไหน
ค่ะ
ทีนี้อันนี้เราเรียกว่า privacy notice ถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษ
โอเค
แต่ว่า notice อันนี้เนี่ยมันกำลังพูดถึงพูดถึงเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลแต่ละกลุ่ม แต่ละช่องทาง
ค่ะ
แต่การจะบอกนโยบายของบริษัท หรือแนวปฏิบัติของบริษัทที่มีต่อเจ้าของข้อมูลแต่ละกลุ่มแต่ละช่องทางได้เนี่ย มันควรมีนโยบายข้อมูลส่วนบุคคลของบริษัทก่อน เราเรียกว่า privacy policy
ทุกองค์กรกำหนดเองเหรอ
นโยบาย ซึ่งองค์กรเองควรกำหนดเองแต่กำหนดล้อกับกฎหมาย
อ๋ออ่ะ
ล้อกับกฎหมายแล้วก็หลักสากล เรามีหลักสากลว่าด้ว
อืม
ยการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งสหภาพยุโรปเนี่ยก็เป็นคนสร้างหลักสากลพวกนี้ขึ้นมา
เขาหลีดนำอ่า
เรียนนำแล้วก็ทุกประเทศก็เอาไปใช้เป็นหลักปฏิบัติ
ใช่
ในการออกกฎหมาย เพราะฉะนั้นองค์กรต้องออกแนวปฏิบัติพวกนี้ การจะออกแนวปฏิบัติพวกนี้ได้เนี่ย องค์กรก็จะต้องรู้ก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเก็บข้อมูลส่วนบุคคลใครบ้าง เก็บแบบไหนเก็บอย่างไร
ค่ะ
แล้วเก็บแล้วจะเอาไปใช้แบบไหน ใช้อย่างไร
ค่ะ
อันนี้องค์กรต้องบอกนะครับ
อืม
ทีนี้ นอกจากไอแนวปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับ privacy notice กับ privacy policy แล้วเนี่ย ในกฎหมายก็บอกว่าจะต้องมีการบันทึกกิจกรรมนะฮะ <coughs> ข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษมันเรียกว่า ROPA นะครับ
เราปฏิเสธภาษาอังกฤษไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องเชื่อมโยง global
เพราะว่ามันเป็นศัพท์มันเป็นศัพท์แสงที่มันใช้กันอ่ะ
เนาะ
คือก็เอา
เนาะแล้วมันจะง่ายค่ะ
มันจะง่าย พูดเป็นภาษาไทยมันก็จะยาวยืดเยื้อ
เดี๋ยวจะเป็นอะไรนะกระด้างกระด้างพันสำละมุนพันเนี่ย
<laughs> ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราก็ต้องรู้ว่าข้อมูลที่เราเก็บเนี่ย เก็บแบบไหนอย่างไร
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็คือเราต้องทำตัว ROPA เนี่ย เพื่อที่เก็บเอาไว้เผื่อว่ามีคนมาขอใช้สิทธิ์ในการดูไง ตอนนี้เหลืออีกเวลา5 เดือนนะ
ค่ะ
ก็คือเราตอนนี้คุยกันอยู่เนี่ยคือปลายปี64ละ เอานับมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามี5 เดือนในการเตรียมตัวปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
เพราะวันที่1 มิถุนาประกาศใช้
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าองค์กรไหนยังไม่ได้เตรียมต้องเตรียมละ
แสดงว่าตอนนี้เราเขาดาวปีใหม่ก็ว่าไป พอโอมิครอนจะมาก็ว่าไป แต่เขาดาวของคนทำธุรกิจ ผู้บริโภคทุกคนที่คนต้องตื่นตัวรู้ของตัวเองเพื่อจะทำอะไรก็ตาม 1 มิถุนายนนี้เป็น จุดสตาร์ทที่ทุกอย่างจะ run 100% ถูกไหมคะ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย1 มิถุนาเนี่ยอันนี้ ข้อดีก็คือว่า1 มิถุนาแม้ว่าเราทำไม่เสร็จ ก็ไม่มีเราก็ไม่มีใครมาฟ้องเรานะ
ถ้าเราไม่ทำผิด
ถ้าเราไม่ทำผิดถูกต้อง แต่ถ้าเราทำผิดเมื่อไหร่ปุ๊บ
แต่จะไม่แท้มเลยล่ะ
มันก็เข้ากฎหมายฉบับนี้เลย นั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือว่าทุกองค์กรต้องเตรียม ทีนี้ต่อให้เราเตรียมดีที่สุดก็ตามเนี่ยมันก็เหมือนเราขับรถอ่ะคุณปุ้มเราขับรถดียังไงอุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นถูกไหม
อ๋ออาจจะเป็นคนเฉี่ยวชนเรา
ถูกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายฉบับนี้เนี่ยถ้าเราได้เตรียมตัวได้ดีแล้วอาจจะโดนแฮ็ก ข้อมูลอาจจะหลุดแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะน้อยบนเว็บของบริษัทก็ เว็บ pdpa.online.th ก็เข้าไปอ่านอ่ะแล้วเข้าไปศึกษา หรือมีหลักสูตร e-learning ก็ไปเรียน นะฮะมีสัมมนาก็ไปฟังอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ
เขาน่าจะเชิญคุณมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทำกฎหมาย PDPA นะ เพราะจำได้ว่าเรื่องนี้ จริงๆถ้าเท่าที่รู้จักกันมา 20 กว่าปีเนี่ย ดร.ธิปกเป็นคนสนใจเรื่องออนไลน์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เป็นคนแรกๆที่ทำเรื่อง e-learning แล้วก็ในความเป็นเพื่อนที่เราพูดคุยกันหลายๆเรื่องก็พบว่า คุณทำเรื่อง Digital Literacy ด้วยจริงๆมันเป็นตัวเชื่อมกับอันนี้แล้วเมื่อกี้พูดถึงสถาบันที่คุณทำเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ในความเป็นจริงคนที่ไม่รู้เลยยังเป็น zero set อยู่เนี่ย set zero อยู่เนี่ย เข้าไปคุยกับคุณเนี่ยน่าจะได้ครบทั้ง ecosystem ของการบริหารจัดการทั้งข้อมูลทั้งความรู้ที่เป็นพื้นฐานในเรื่องของดิจิทัลแล้วก็สามารถเชื่อมปลั๊กต่อการค้าระหว่างประเทศเพราะบอกเดี๋ยวนี้อย่าไปมองว่าทำอะไรแล้วจะขายในประเทศต้องมอง global ต้องมองภาพใหญ่ อยากบอกอะไรคนที่เขากำลังฟังอยู่ว่า
เรื่องนี้อยากให้ตระหนักอ่ะคุณปุ้ม เนาะคือผมคิดว่า อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่ามันเป็นกฎหมายที่สำคัญมากกระทบกับทุกคน ทุกองค์กร มันเป็นกฎหมายที่มี
ค่ะ
หลายมิติทั้งในแง่ของการคุ้มครองผู้บริโภค
อือฮึ
ในแง่ของการแข่งขันทางการค้า นะครับในแง่ของ
ค่ะ
การ transformation นะ digital transformation เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อเสียของกฎหมายฉบับนี้คือมันมีการลงโทษถ้าเราไม่ปฏิบัติตามแล้วมันมีปัญหา แต่ถ้าเราอยากเสี่ยงไม่ปฏิบัติตามก็ได้นะครับ อันนี้เขาบอกตรงๆนะ มีหลายคนหลายองค์กรที่เวลาคุยกันเขาก็บอกเอ้ยไม่ทำละ เดี๋ยวองค์กรเขาอาจจะไม่จำเป็น ผมก็บอกว่า
หรือโทษนะหรือเขาตีความว่า Data สำหรับเขาอะในธุรกิจแบบเขาอะ มันไม่ค่อย อยู่ในกลไกในการค้าขายของเขาเป็นไปได้ไหม
ก็อาจจะมี อาจจะมีคนที่คิดอย่างนั้นแล้วทำอย่างนั้น ซึ่งก็เป็นเรื่อง
แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะวันเนี้ย
ก็ท้ายสุดแล้วเนี่ยเราก็บังคับเขาไม่ได้ นะฮะ
Up to you ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เกี่ยวข้องกับคน 4 กลุ่ม คือผู้ถือหุ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พนักงาน นะครับ คู่ค้าและลูกค้า
ค่ะ
เกี่ยวข้องกับ 3 เรื่อง นะครับ คือสัญญาข้อตกลง นะในองค์กร
อือฮะ
เกี่ยวข้องกับกระบวนการทำงาน แล้วก็เกี่ยวข้องกับระบบ
ค่ะ
IT และ ICT ในองค์กร แล้วเราส่งเสียงให้ตัวองค์กรที่มาเก็บข้อมูลเราว่า นี่เป็นสิทธิ์ของเรา มันจะทำให้เขาต้องปรับตัว ผมคิดว่า ในโลกยุคนี้เนี่ย ทั้งผู้บริโภคแล้วก็องค์กรต่างๆ จะต้องอยู่ร่วมกัน
อืม
การอยู่ร่วมกันเนี่ยแปลว่าโดยเฉพาะในแง่ของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยแปลว่าเราอนุญาตให้คุณใช้ คุณก็ใช้ให้ถูกต้องครับ อันนี้มันก็จะทำให้ไม่เกิดกระทบกระทั่งกัน แล้วก็ธุรกิจมันก็จะถูกพัฒนาและก้าวหน้าต่อไปได้
มันปฏิเสธไม่ได้นะว่าเราต้องยอมให้เขารับรู้ข้อมูลเราบางเรื่องและในขณะเดียวกันข้อมูลของเราบางเรื่องมันก็จะกลับมาเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นของเรา
ใช่ครับ ถูกต้อง
แต่ในอีกมิติหนึ่งถ้าเราไม่รู้จักคุณค่าข้อมูลของเราแล้วไม่ปกป้องเลยอาจจะก่อให้เกิดสิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นิดเดียวค่ะสุดท้ายจริงๆว่า
โอเค ครับผม
เมื่อกี้เราบอกไปถึงสถานที่ที่เขาไปหาความรู้เกิดใครที่ฟังแล้วอยากเป็นลูกค้าอยาก contact ก็คือ address ที่บอกหรือมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ใช่ ๆ ๆ ไป address ที่ต้องการได้เลยคุณปุ้ม
ก็ contact ได้เลยเนาะ
ได้เลยครับผม
แล้วถ้าบอกว่าฟังเราเนี่ยจะลดกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์นะคะ
หลังไมค์ครับ โอเค ได้ครับ ขอบคุณมากครับคุณปุ้ม
ขอบคุณ มากๆที่ชวนมาคุยชวนมาแบ่งปันความรู้เพราะว่าเราได้ยินกันมาตลอดแล้วพูดมาตลอดได้ยินกรณีเริ่มออสเตรเลียฟ้อง
ครับผม
Google สำนักข่าวอันนั้นก็ถือเป็นกรณีละเมิดข้อมูลของสำนักข่าวเราเห็นสำนักข่าวปิดตัวเพราะว่าทำไปแล้วไม่ได้ตังค์เพราะทั้ง
ใช่ๆ
Google ทั้ง Facebook ก็มีข้อมูลแน่นไปหมดเต็มไปหมด เราเห็นอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะหมดเลยที่เริ่มมีกรณีการฟ้องเกิดขึ้นแม้กระทั่งอะไรนะล่าสุดพิมรี่พายก็โดนละเมิดข้อความอะไรสักอย่างแล้วถ้าใครติดตาม
ครับ ใช่ๆ
ขอให้คุณอุดมดูแลสุขภาพดร.อุดมธิปกไพรเกษตรตำแหน่งวันนี้มีอะไรบ้างคะย่อพวกเราฟังนิดนึงทิ้งท้าย
เอ่อ ตำแหน่งเป็นCEO ของบริษัท Digital Business Consult นะครับ เป็นประธาน ของสถาบันพัฒนาและทดสอบทักษะดิจิทัล เป็นเลขาธิการสมาพันธ์ SME ไทย เป็นอุปนายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย หรือสมาคมอีคอมเมิร์ซ เป็นอุปนายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทยนะครับ เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของ ทางด้านดิจิทัลของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ นะ
พอก่อนนะ
แค่นี้พอ
พอก่อนนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะว่าถ้าใครฟังตำแหน่งที่ดร.อุดมธิปกไพรเกษตรพูดเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่า
โอเค ยาวยาวยาว
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ในเพลงของปีเตอร์คอปเดรินดอลก็จริง แต่เขาพยายามทำหลายๆอย่างหลายๆบทบาท ไปตามกันต่อนะคะ วันนี้เป็นการคุยกันแบบเพื่อนคุยกับเพื่อน
โอเค ครับผม
แล้วก็ต้องการแบ่งปันข้อมูลดีๆ
ได้เลย
แล้วสิ่งที่กำลังจะมาถึงกับทุกคนที่ได้เข้ามาฟัง ปุ้มศิริวรรณนพรัตน์ก็ขอให้ทุกคนโชคดี
ครับผม
ปีที่ผ่านๆมาเราเหนื่อยเราท้อ ปีหน้าเตรียมตัวที่จะเหนื่อยแล้วจะได้ไม่ท้อ ขอมีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีลากันตรงนี้ สวัสดีค่ะคุณอุดม บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ